สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปิ่นมุกจะมาชวนเพื่อนๆดูข้อแตกต่างนะคะของเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์ที่เพื่อนๆพี่ๆนะคะหลายๆคนถามปิ่นมุกมานะคะ ว่าน้องปิ่นคะพี่อยากรู้มากเลยว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์เขาต่างกันตรงไหน พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ซื้อมาถูกชื่อไหม บางท่านนะคะซื้อมาอยากได้เจ้ากรุงไกเซอร์แต่ได้เจ้ากรุงเดนมาร์กมา นี่เราก็จะมาไล่ให้ดูนะคะ แตกต่างกันตรงไหน นี่ ดูให้ชัดๆเลย กระดูกนี่เอาสองใบนี้ดีกว่า เพื่อนๆเห็นการกัดสีไหมคะ นี่เลยสองใบนี้ แค่สองใบนี้ก็มีความแตกต่างกันแล้วนะคะ นี่ให้มองไกลๆ เพื่อนๆเห็นการกัดสีไหมคะ การกัดสีของเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่เขาจะกัดสีเป็นถี่ๆแบบนี้นะคะ และถ้าแก่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ลายเขานะคะ นี่ลายเขาจะเป็นระเบียบและสวยงามกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กระดูกเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์ กระดูกจะแดงเข้มและกระดูกใหญ่กว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ นี่เห็นไหมคะ กระดูกเขาจะใหญ่กว่า นี่กระดูกของเขานะคะจะใหญ่และชัดกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์ก กระดูกเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะจะเล็กกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูเทียบกัน นี่เริ่มกัดเป็นพื้นสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดสี นี่ นี่ให้ดูพื้นใบนะคะ กระดูกเจ้ากรุงไกเซอร์จะใหญ่กว่า แล้วเม็ดนี่นะคะจะกัดสีเป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้นะคะ แต่อันนี้จะกัดสีกระจายแบบนี้เลย กัดกระจายออกแบบนี้เลย แต่เจ้ากรุงไกเซอร์จะกัดเป็นเม็ดป้านๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ละเลื่อละเลื่อไป แต่เจ้ากรุงเดนมาร์กกัดสีได้เป็นระเบียบกว่า สวยกว่า อันนี้ถ้าเทียบกันก็สวยทั้งคู่นะคะ Pinmook ว่าสวยทั้งคู่นะคะ นี่ แล้วแต่คนชอบแบบไหน ถ้าเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ก็จะดูเข้มๆขึงขังหน่อย เจ้ากรุงเดนมาร์กก็จะดูเรียบหรู ดูดี เวลากัดสีก็จะ ถ้ากัดสีเต็มที่เขาจะเป็นใบสีชมพูเลยนะคะ สวยงามมาก นี่ อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก นี่นะคะ อันนี้ก็เจ้ากรุงเดนมาร์ก การกัดสีของเขานะคะ จะกัดเป็นจุดเป็นป้านๆแบบนี้ไป นี่ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะ ของการดูเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเจ้ากรุงไปเทียบให้ดูกับนกกระทานะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็ยังสับสนอยู่ นี่ นี่นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ นี่ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สับสนเจ้ากรุงไกเซอร์กับนกกระทา เดี๋ยววันหลัง Pinmook จะรีวิวเทียบเจ้ากรุงไกเซอร์กับนกกระทาให้ดูนะคะ นี่ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ติดตามให้กำลังใจ Pinmook นะคะ ด้วยดีเสมอมาค่ะ เมล็ด Pinmook ก็ขายเรื่อยๆนะคะ มีออกมาจำหน่ายเรื่อยๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์ของ Pinmook เข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ